อีกหนึ่งรายนะครับสชนิวส์ คดีบูลลี่อดีตท่านทูตนริศโรจน์เฟื่องระบินนะครับ ผู้กระทำความผิด ท่านนี้เดินทางมาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็น คุณลุงวัยเกษียณแล้วนะครับ60เท่าไหร่แล้วครับ
63ครับ
63นะครับ ก็เกษียณแล้วเนาะ โดนเป็นคดีความอย่างนี้นี่ ภรรยาลูกว่าไงบ้างครับ
โอ้ก็โดนด่าทุกวันนะครับนอนไม่หลับด้วยครับวันแรกนอนไม่หลับเลยครับ
ใครนอนไม่หลับภรรยานอนไม่หลับหรือคุณลุงนอนไม่หลับ
ผม ครับ ทั้งภรรยาทั้งผมครับ
แล้วเขาชื่นชมคุณลุงไหม
ก็ด่าอย่างเดียวครับ
เหรอ ด่าได้แต่อย่าแรงหรือเปล่า
<laughs> ก็ด่า หนักครับเพราะเรื่องไม่สมควรที่จะมาเป็นคดีความ ก็ <coughs> ไม่น่าให้เกิดเรื่องขึ้น
ด้วย ลุงด้วยวัยขนาดลุงเนี่ยนะ ก็คือถือว่าบั้นปลายชีวิตแล้วว่าลุงยังใช้โซเชียลมีเดียท่องโลกโซเชียล
ครับ
ยังเที่ยวไป เกรียนไปเฟซกับคนอื่นอีกเหรอฮะ
เพิ่งจะหัดเล่นเป็นนะครับ
ใครสอนให้เล่นเนี่ย
ลูกชายครับ
ลูกชายสอนให้เล่นอันนี้ต้องโทษลูกชายนะ
ลูกชายสมัครไม่ไอเรื่องเล่นเรื่องแสดงความคิดเห็นนี้ผมแสดงเอง
อืม
ลูกชายคนสมัครให้อะไรให้ผมก็ทำไม่เป็นหรอกครับ
อืม แล้วยังไงเห็น เห็นแล้วหมั่นไส้ก็เลยฟาดไปดอกนึงงี้เหรอไปด่าเขางี้เหรอ
ก็เห็นเขาด่ากันแล้วพอดีก็ความคิดเห็นตรงกันนะครับตรงกันกับผมก็ผมก็เลย กล่าวคำ ด่าท่านเอกอัครราชทูตไป ด้วยคำหยาบครับก็กราบขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยครับ
อืม อ่ะพูดให้เป็นกิจจาลักษณะเลยครับ
ครับ ผม ที่กราบขอประทานอภัยท่านเอกอัครราชทูต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลุง ผมชื่อนามสกุล
ผมนายประสิทธิ์ศรีอัศวกุล
เออ
ขอกราบอภัย ท่านเอกอัครราชทูตนริศโรจน์เฟื่องระบิน มาณโอกาสนี้ เพราะผมได้
ล่วงเกิน
ล่วงเกินโดยการพิมพ์ คำด่าท่านไป โดยที่ไม่ทราบว่า เพจ นั้นได้เอาโพสต์เรื่อง ไม่หมด บทความของท่านทูตไม่หมดผมอ่านแต่ ท่อนแรกแล้วเห็นเขา ทัวร์ลงกันผมก็เลยเอาบ้างครับต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ครับ
ก็เลยเป็นคณะทัวร์ไปกับเขา ถ้าย้อนกลับไปได้นี่ จะหาทำแบบนี้ไหมเนี่ย
เลิกแล้วครับทุกวันนี้ก็อ่านคอมเมนต์อ่านอย่างเดียวครับแล้วไม่แสดงความคิดเห็นอะไรตั้งแต่ได้รับหมายเรียกนั่นแหละครับ
อืม เอาแล้วคุณลุงจะถอดบทเรียนเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นอย่างไรฮะ
ถอดบทเรียนเนี่ยหมายความว่าไงครับก็
ก็คือจะเอาประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยที่โดนหมายเรียกที่เป็นคดีความแล้วยังไงเนี่ย
โอ้
ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานฟังหน่อยสิ
ก็ ต้องพิจารณาให้รอบคอบครับก่อนจะคอมเมนต์อะไรแล้วอย่าไปใช้คำหยาบอย่าไปด่าเขาเลย อ่านผ่านๆไปก็พอไม่ต้องไปแสดงความคิดเห็นอะไรนั้น ต่อไปนี้ มีอะไรก็เก็บไว้ในใจ
อืม เล่นเล่นเล่นโซเชียลยังไงให้เสียตังค์เนี่ยแบบนี้ใช่ไหม
ครับครับ
อืม แล้วเข็ดแล้วมะ
โอ้เข็ดตั้งแต่รับหมายศาลนะวันนั้นก็อ่านอย่างเดียวไม่ได้คอมเมนต์อะไรทางนั้นไม่แสดงความคิดเห็นอะไรทางนั้น
แล้วเนี่ยกลับไปถึงบ้านนี่เดี๋ยวโดนเมียด่าอีกไหมเนี่ย
โดนแน่นอนครับ
เดี๋ยว ลูกเขาว่าไงลูกเขาเฉยๆแล้วใช่ไหม
ลูกก็บอกว่าเป็นบทเรียนแล้วป้าเขาได้ไม่ต้อง
อืม
แสดงความคิดเห็นกับพวกเพจอะไรพวกนี้ต่อไป
ครับ แล้วนี่อนุญาตให้สจนะ
อนุญาตครับอนุญาตว่าผมทำความผิดนะครับผมอนุญาตให้
อันนี้
ว่า
คุณลุงเขาอนุญาตให้สจ
ครับครับครับ
ไลฟ์
ครับ
ผ่านเพจแล้วนะครับ
ครับ
ก็จะไม่ทำอีกแล้วนะลุงเอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปเลี้ยงหลานไปปลูกผักปลูกหญ้าปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์เถอะ
ครับครับครับ ครับ ครับครับ
หรือก็เล่นโซเชียลยังไงให้มันได้ตังค์อ่ะ อย่าเล่นโซเชียลไงไปทำร้ายคนอื่นแล้วก็เป็นคดีความดีไม่ติดคุกตอนแก่นะลุง
โอ้ ครับ
เนาะเข็ดจริงๆนะสัญญา
ครับ ครับสัญญาครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม